สวัสดีค่ะ ชื่ออุ้ยนะคะ ยานิสาฉิมลีค่ะ มาจากจังหวัดพิษณุโลก โรงเรียนนครบางยางพิทยาคมนะคะ โครงการนี้จะเหมาะกับน้องๆที่อยากเรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยนะคะ โครงการ สามมจะช่วย support เราในเรื่องค่าเทอม ค่าห้อง แล้วก็เป็นค่าครองชีพนะคะ ซึ่งสวัสดิการพวกนี้จะมีแค่เฉพาะโครงการ สามมเท่านั้นนะคะ หากน้องๆคนไหนสนใจสามารถลองสมัครเข้ามาดูได้นะคะ แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ